ใครไม่ฉีดก็ตายไปอะว่าง่ายๆนะฮะคือทุกคนมีการป้องกันแล้วทุกอย่างมันควรจะเข้าสู่สภาวะปกติได้แล้ว หลักเนี้ยผิดเดี๋ยวคอยดูว่าจะมีการเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลเพิ่มขึ้น อันไหนถูกบอกถูกอันไหนผิดบอกผิดและผมเรียนล่วงหน้าด้วยสถานการณ์ของม็อบจะหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น โดยเฉพาะในช่วงวันอภิปรายไม่ไว้วางใจจะเกิดการกดดันรัฐบาลจำนวนมากโดยมุ่งที่จะโจมตีและขับไล่พลเอกประยุทธ์เป็นสำคัญกดดันพลเอกประยุทธ์เป็นสำคัญและจุดที่เขาจะบุกมีสองจุด หนึ่งทำเนียบรัฐบาลสองสภาผู้แทนราษฎรและม็อบงานนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนฝีมือ แมวนี่เอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะมาเรียบร้อยหนีไม่พ้นเรื่องของม็อบไล่ลุงตู่นะฮะซึ่งก็เป็นสิ่งที่ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้ นะครับจะเกิดขึ้นนะฮะไว้ล่วงหน้าแล้วตอนนี้เดี๋ยวไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์ แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ครับ
ม็อบที่มีการเคลื่อนไหวมาปรากฏว่าตำรวจนะครับโดยมีพลตำรวจตรีจิรสัน นะครับแก้วแสงเอกโฆษกของสำนักงานตำรวจนครบาลนะครับก็แจ้งประชาสัมพันธ์ว่าเนื่องจากจะมีม็อบมาทำการชุมนุมและมีการเคลื่อนขบวน นะครับการจราจรก็จะติดขัดและหนาแน่นนะฮะก็ถนนราชดำเนินแยกคอกวัวผ่านฟ้าลีลาศถนนดินสอนครถนนนครสวรรค์พิษณุโลกยมราช สวนมิสกวันเพชรบุรีนะครับพญาไท พหลโยธินราชวิถีสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า แล้วก็แนะนำให้ประชาชนก็เดินทางไปเส้นทางอื่น นะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่ม็อบได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการฮะออกมาเคลื่อนไหวจะมีการขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในฐานะนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย นะครับประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นโฆษกรัฐบาล นะครับก็เตือนผู้ชุมนุมยึดกฎหมายคำนึงถึงความเดือดร้อนผู้อื่นยืนยันนะครับรัฐบาลพร้อมรับฟังความคิดเห็นทุกช่องทาง นะครับ โฆษกนายกรัฐมนตรีนายธนากรก็บอกว่า วิ่งและเดินไล่ดำเนินการกิจการเดินไล่ลุง <coughs> ซึ่งปรากฏว่าจุดยืนไม่เอารัฐบาล ว่าเป็นการจัดสิทธิเสรีภาพได้ตามกฎหมายเพื่อขอให้ผู้จัดกิจกรรมคำนึงถึงความเดือดร้อนของผู้อื่นด้วยจึงควรวางแผน ไม่ให้มีการกระทบทางด้านการจราจรนะฮะให้ชีวิตใช้ชีวิตตามปกติและป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบกับทางเจ้าที่ และผู้ที่ไม่เห็นด้วย นะครับแล้วก็ขอให้เป็นไปด้วยความกฎหมายเป็นไปด้วยความสงบนะ และปราศจากอาวุธและให้เกียรติกันโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ นะครับซึ่งก็จะมีการชุมนุมฮะที่อนุสาวรีย์ตั้งแต่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะฮะ ตั้งแต่เวลาเที่ยงไปต้นมานะครับแล้วก็ชุมนุมประท้วงแล้วก็จะไป เคลื่อนขบวนไปยังอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับในเวลาต่อมา เส้นทางการจราจรก็โดยเส้นใหญ่ก็เป็นขบวนที่เส้นทางหนาแน่น ในเชิงงานวิเคราะห์ผ่านไปแล้วนะครับมาว่ากันในเชิงงานสังเคราะห์ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไปแล้วนะครับยี่สิบสองพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นไปเตรียมพร้อมได้เลย นะครับม็อบหลักจะมาม็อบหลักก็คือม็อบเสื้อแดงอาจจะมานะครับคราวนี้เสื้อแดงเสื้อส้มจะผสมพันธุ์กัน นะครับและจะเคลื่อนไหวเข้าสู่กระบวนการขับไล่พลเอกประยุทธ์นะครับทำไมอ่ะต้องมีม็อบในช่วงเวลานี้ นะครับผมเรียนหุ้นส่วนนะในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเนี่ยในการที่จะล้มรัฐบาลหรือ discredit รัฐบาลได้ จะต้องทำในอดีตคือหลักของมันเนี่ยจะต้องทำทั้งปัจจัยภายนอกคือนอกสภาผู้แทนราษฎรและปัจจัยภายในในสภาผู้แทนราษฎรเมื่อไหร่ม็อบ เริ่มสตาร์ทปุ๊บนะฮะเปิดประชุมสภาปุ๊บเตรียมพร้อมได้เลย นะครับ ก็จะมีการเคลื่อนไหวม็อบ พอเปิดประชุมสภาเรียบร้อยนะครับชัชชาติได้เป็นผู้ว่ากรุงเทพมหานครสิ่งที่ตามมามีการบุกทำเนียบรัฐบาล ไปสองยก นะครับไปร้อง ยู เอ็น โน่นนี่นั่นคราวนี้จากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย นะฮะไปที่ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิหลักนี้คืออะไรหลักนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนไหมเคยเกิดขึ้นมาก่อนในสมัยพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ในสมัยของกลุ่ม คนเสื้อแดงนะครับในสมัยเสอ้ายนะในสมัยยุคของกปปสเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้มาหมดละทั้งสองฝ่าย นะครับผมเรียนได้ว่าแปลกใจไหมสำหรับผมผมไม่แปลกใจ นะครับแล้วผมว่าสุดท้ายปลายทางเสื้อแดงโผล่มาสังเกตชัดเจนเสื้อแดงของพรรคการเมืองไหนที่เป็นการเคลื่อนไหวอย่างเป็นทางการคราวนี้ไม่มีปกปิดนะพรรคการเมืองนี้เสื้อแดงพรรคการเมืองทีนี้ไม่ปกปิดเสื้อแดงออกมาเลยพรรคเสื้อแดง นะสวมเสื้อแดง นะพาคนเสื้อแดงกลับบ้านใช้วาทกรรมนี้เลย นะครับนั่นหมายความว่ารอบนี้ม็อบนี้เป็นม็อบอะไรม็อบแมว นะออกมาเหมือนเคย หลักคิดเดิมวิธีเดิมแต่กำลังไม่เพียงพอบางคนโอ๊ยกำลังไม่พอไล่พลเอกประยุทธ์ไม่ได้หรอก เขาจะทำไปเรื่อยๆนะครับเขาจะทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆในช่วงไหนจะมีอีกสองยกยกนี้มันมีสามยกหนึ่งก็ประมาณวาระหนึ่ง สองงบประมาณวาระสองนะครับจากนั้นอภิปรายไม่ไว้วางใจ สามยก ตอนนี้ผ่านวาระหนึ่งมาแล้วเหลืออีกสองยกในระหว่างนี้จึงมีการชุมนุมประท้วงเกิดขึ้นและเริ่มมีเหตุการณ์ความรุนแรงในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นหมายความว่าเหตุการณ์ในระหว่างนี้ในกรุงเทพมหานครในภาคใต้เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมือง <coughs> ล้วนๆนะ เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองล้วนๆนั่นหมายความว่าในระหว่างนี้นะควรจะเป็นอย่างไรควรจะทำอย่างไร ในระหว่างนี้เชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองผมเรียนหุ้นส่วนนะครับว่าในระหว่างนี้เนี่ย นะครับจะมีม็อบมากขึ้นในระหว่างนี้จะมีการโจมตีรัฐบาลมากขึ้นรัฐบาลก็พยายามเปลี่ยนเปลี่ยนเกมมาว่าง่ายนะ ไล่มากขึ้นแต่จนถึงขณะนี้ไม่ประสบความสำเร็จล่าสุดพลเอกประยุทธ์ก็ประกาศอีกบอกว่าสถานบริการถ้าเปิดเกินเวลาให้ดำเนินการอย่างเด็ดขาดจับอย่างเด็ดขาดกลัวโควิดติด หลักคิดนี้ผิดเลยผมย้ำว่าผิดเลย คอยดูฮะ จริงอย่างที่ผมเรียนไว้หรือไม่นะฮะบอกว่ากลัวโควิดจะระบาดนะฮะ จากผู้ประกอบการสถานบันเทิงเปิดสถานบริการ ในเชิงงานสังเคราะห์มันมีติดได้ไงก็นี่ว่าทุกคนฉีดวัคซีนจะโคจากสถานบริการไม่สถานบริการมันไม่เกี่ยวแล้วมันเกี่ยวคือฉีดวัคซีนไม่ฉีดวัคซีนแล้วใครไม่ฉีดก็ตายไปอะว่าง่ายๆนะฮะคือทุกคนมีการป้องกันแล้วทุกอย่างมันควรจะเข้าสู่สภาวะปกติได้แล้ว หลักเนี้ยผิดเดี๋ยวคอยดูว่าจะมีการเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลเพิ่มขึ้น อันไหนถูกบอกถูกอันไหนผิดบอกผิดและผมเรียนล่วงหน้าด้วยสถานการณ์ของม็อบจะหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น โดยเฉพาะในช่วงวันอภิปรายไม่ไว้วางใจจะเกิดการกดดันรัฐบาลจำนวนมากโดยมุ่งที่จะโจมตีและขับไล่พลเอกประยุทธ์เป็นสำคัญกดดันพลเอกประยุทธ์เป็นสำคัญและจุดที่เขาจะบุกมีสองจุด หนึ่งทำเนียบรัฐบาลสองสภาผู้แทนราษฎรและม็อบงานนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนฝีมือ แมวนี่เองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พวกเราเรามาชุมนุมต่างคุมใจรักสมัครสมานล้วนมิตรจิตชื่นบานสรานเริงอยู่ทุกผู้ทุกนามอันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐสี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี
กิจใดถ้าประสงค์มีร่วม ใจภักดีต่อพระจอมสยาม
พร้อมพรึบดังมือเดียวยามอยากเย็นเห็นง่ายบ่นายบ่ว่า อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐสี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะสุขสมได้ด้วยสามัคคี
ที่หนักก็จักเบาคลายที่อันตรายก็ขจัดขัดขวางฉลองพระเดชบ่จางกะตะเวทีคุณพระกรุณา
อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐสี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะสุขสมได้ด้วยสามัคคี
สามัคคีนี่แหละล้ำเลิศจากชูชาติชาติพระศาสนา
สยามรัฐจากวัฒนาปรากฏเกียรติฟุ้งเฟืองกระเทือนแดนดิน อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐสี ทุกสิ่งประสงค์จงใจจะสุขสมได้ ด้วยสามัคคี